ສະບາຍดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูจะพาทุกคนไปดูสนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะคะ เป็นการจัดอันดับ 10 สนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะคะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประเทศไทยหรือสนามบินไทยนะคะ จะติด 1 ใน 10 อันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกไหมนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องนี้ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนนะคะที่จะกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อหาอูโดยส่วนตัวก็สามารถติดต่อหาอูได้นะคะโดยทาง Facebook Line แล้วก็ IG ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็การจัดอันดับนี้นะคะ เป็นการจัดอันดับในปี 2024 ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยนะคะ จะติด 1 ใน 10 อันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ลุ้นๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
10 อันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2024 สกายแทร็กบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจการบินชั้นนำของโลก ได้ประกาศผลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2024 ในงานประกาศรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลก 2024 ซึ่งจัดที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี และนี่คือ 10 อันดับสนามบินที่ดีที่สุด้ในโลกประจำปี
โอ
2024 โดย Skytrax อันดับที่ 10 สนามบินอิสตันบูล ประเทศตุรกี หล่นลงมาจากอันดับที่ 6 ของเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับสนามบินอิสตันบูล โดยสนามบินแห่งนี้เป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศตุรกี
นี่จะเป็นอันดับที่ 10นะคะทุกคน
ที่นี่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย โดยยึดตามมาตรฐานสากลเพื่อตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ สร้างความผ่อนคลายให้กับนักเดินทาง รวมถึงร้านค้าหรูหราแบบดิวตี้ฟรีที่มีพื้นที่ของร้านค้ากว่า 53,000 ตารางเมตรที่เต็มไปด้วยสินค้าปลอดภาษีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกจับจ่าย
โอ้โห สวยแล้วก็แบบใหญ่มากๆด้วยค่ะทุกคน
นอกจากนี้ยังมีร้านค้าที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกด้วย ที่นี่จึงมอบประสบการณ์แห่งการช้อปปิ้งที่สุดแสนจะเพลิดเพลินให้กับนักเดินทางที่มาเยือนอิสตันบูลณสนามบินแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 9 สนามบินซูริก เมืองซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตกลงมาจากอันดับที่ 8 ของเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับท่าอากาศยานนานาชาติซูริก หรือสนามบินซูริก หรือที่รู้จักกันในชื่อสนามบินโคลเทอร์ สนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินนานาชาติหลักของเมืองซูริกและเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
โอ้โหทุกคนแบบ หรูหรามาก
2464 ให้บริการเที่ยวบินทั้งภายในและระหว่างประเทศ มีการพัฒนาศักยภาพของสนามบินอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในสนามบินขนาดใหญ่ของยุโรปที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก อันดับที่ 8 สนามบินมิวนิก นครมิวนิก ประเทศเยอรมนี หล่นลงมา1อันดับจากอันดับที่ 7 ของปีที่ผ่านมา มาอยู่ลำดับที่ 8 ในปีนี้ โดยสนามบินมิวนิกแห่งเป็นสนามบินนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนี ที่นี่เป็นสนามบินที่มีความสะดวกสบายด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากกว่า 11 ล้านคนต่อปี นักเดินทางสามารถต่อเครื่องได้อย่างรวดเร็วเพียง 30 นาที และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิเช่น พื้นที่พักผ่อนสำหรับผู้โดยสาร สนามเด็กเล่น ห้องรับรองสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ เหลาสำหรับสูบบุหรี่ ร้านอาหารกว่า 60 ร้านค้าร้านค้าช้อปปิ้งมากกว่า
โอ้
230 ช็อป และอื่นๆอีกมากมาย อันดับที่ 7 ท่าอากาศยานนานาชาติดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
โหประเทศดูไบนะคะ
ขยับขึ้นมาถึง 10 อันดับจากเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ในลำดับที่ 17 สำหรับท่าอากาศยานนานาชาติดูไบ
โอ
โดยสนามบินแห่งนี้ถือเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญระหว่างโลกตะวันตกและโลกตะวันออก
้
ในแต่ละปีสนามบินแห่งนี้จะมีผู้มาใช้บริการเที่ยวบินมากมาย ที่นี่จึงถูกจัดอันดับให้เป็นสนามบินที่มีผู้มาใช้บริการคับคั่งที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกัน และที่นี่มีอาคารที่พักผู้โดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
โอ้
อันดับที่ 6 สนามบินชาร์ลเดอโกลกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส หล่นลงมา1อันดับจากเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 5 สำหรับสนามบินนานาชาติปารีสชาร์ลเดอโกลซึ่งเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศฝรั่งเศส และมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าท่าอากาศยานรัวซี ที่นี่เป็นสนามบินขนาดใหญ่ที่มีการจราจรทางอากาศที่คับคั่งอีกแห่งหนึ่งของโลก ในแต่ละปีจะมีผู้โดยสารที่มาใช้บริการสนามบินแห่งนี้กันเป็นจำนวนมาก สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นท่าอากาศยานนานาชาติปารีสชาร์ลเดอโกลมีครบครันหมายว่าจะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก
โอ้มีโรงพยาบาล
ศูนย์ธุรกิจสถานีรถไฟใต้ดินที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับกรุงปารีสและระหว่างเทอร์มินอลพร้อมด้วยบริการฝากสัมภาระเคาน์เตอร์แลกเงินและบริการคมนาคมต่างๆพร้อมกับศูนย์ขนส่งสาธารณะและรถเช่าอีกทั้งยังมีศูนย์ข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย
ในสนามบินเลยนะคะ
อันดับที่ 5 สนามบินนาริตะ กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 9 ของเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับสนามบินนาริตะ โดยสนามบินแห่งนี้เป็นหนึ่งในสองสนามบินที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศและภายในประเทศแก่เมืองโตเกียว ที่นี่มีอาคารผู้โดยสารถึง 3 เทอร์มินอลที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักเดินทางไว้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโซนช้อปปิ้งมอลล์โซนร้านอาหาร พื้นที่นั่งรอสุดผ่อนคลาย หอชมทิวทัศน์ และกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินอยู่ตลอดเวลา อันดับที่ 4 สนามบินนานาชาติฮาเนดะ กรุงโตเกียว
โอ
ป้ระเทศญี่ปุ่น หล่นลงมาจากอันดับที่ 3 เมื่อปีที่ผ่านมา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
สำหรับสนามบินฮาเนดะ
จะมีสนามบินในประเทศไทยไหมนะคะทุกคน
โดยสนามบินฮาเนดะ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าท่าอากาศยานนานาชาติโตเกียว โดยสนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองโอดะในกรุงโตเกียว ที่นี่เป็นฐานการบินของสายการบินออลนิปปอนแอร์เวย์ซึ่งตั้งอยู่ที่เทอร์มินอล
โอ้โหทุกคนสวยมาก
2 และสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ซึ่งตั้งอยู่ที่เทอร์มินอล 1
โอ้โห
อันดับที่ 3 สนามบินอินชอน กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 4 ของเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับสนามบินนานาชาติอินชอน
ว้า
ซึ่งเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้
ว คือหรูหรามากอะทุกคน
ที่นี่ มีความทันสมัยและสะดวกสบายต่อนักเดินทาง คุณสามารถเช็คอินทั้งสายการบินและผ่านกองตรวจคนเข้าเมืองโดยไม่ต้องแสดงเอกสาร ที่นี่คุณจะสามารถลากกระเป๋าเดินทางเข้าสนามบิน และจะมีระบบสแกนข้อมูลอัตโนมัติ อีกทั้งสนามบินแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีความทันสมัย อันดับที่ 2 สนามบินชางงี ประเทศสิงคโปร์ หล่นลงมาจากอันดับที่ 1 ของเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับสนามบินชางงี ประเทศสิงคโปร์ โดยสนามบินชางงีได้รับรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกติดต่อกันหลายปี
โอ้โห
จากการจัดอันดับของสกายแทร็กแต่ในปีนี้ชางงีถูกโค่นแชมป์หล่นลงมาอยู่อันดับที่ 2 โดยท่าอากาศยานชางงีถือเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศสิงคโปร์เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม คริสตศักราช 1981 ภายในพื้นที่ของสนามบินประกอบไปด้วยอาคารผู้โดยสาร 4 อาคารที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 65 ล้านคนต่อปี
สวยมากทุกคน
ที่นี่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน อีกทั้งยังมีอาคารจิวเวล อาคารศูนย์การค้าเต็มรูปแบบบนพื้นที่กว่า 100,000 35,700 ตารางเมตร
โอ้
ตั้งอยู่ในพื้นที่ของสนามบินชางงีเชื่อมต่อกับเทอร์มินอลต่างๆ ภายในสนาม
โอ้โห ทุกคน สนามบินอะไรคือแบบสวยมากๆอะ
อันดับที่ 1 สนามบินนานาชาติฮามัดประเทศกาตาร์
อันดับที่หนึ่ง โอ้ทุกคน
สนามบินฮามัดประเทศกาตาร์สามารถโค่นแชมป์เก่าอย่างสนามบินชางงีของประเทศสิงคโปร์ที่ครองอันดับหนึ่งไว้ได้หลายปีติดต่อกันลงมาได้
คือกว้างมาก
และนอกจากนี้สนามบินฮามัดยังคว้าตำแหน่งแหล่งช้อปปิ้งสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเป็นปีที่ 2 และสนามบินที่ดีที่สุดในตะวันออกกลาง 10 ปีติดต่อกัน
โอ้โห
โดยความสำเร็จมาจากการต้อนรับผู้โดยสารมากกว่า 45 ล้านคน เพิ่มขึ้นถึง 31% จากปีที่ผ่านมา ซึ่งแซงหน้าช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งประวัติศาสตร์ นอกจากสนามบินฮามัดจะได้เป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกแล้ว ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นสนามบินที่โดดเด่นไปด้วยงานศิลปะที่หลากหลาย และมีความหรูหรามากอีกด้วย
ค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ 10 สนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็อย่างที่เราดูคลิปไปนะคะ ก็ไม่มีประเทศไทยนะคะ อยู่ใน1ใน 10 อันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ประเทศไทยนะคะก็ยังได้รับสนามบินที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ทุกคนค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องอูในคลิปก่อนได้เลยนะคะพอดีว่าอูเอาลงไปแล้วนะคะ คลิปก่อนนี้คือประเทศไทยนะคะ ได้รับรางวัลสนามบินที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยที่สุดในโลกนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ทุกคนคือที่อูเอามาทำคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการจัดลำดับนะคะในปี 2024 ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย